ครับวันนี้มาพาคิดเชิงบวกในการปลูกทุเรียนนะครับ ในภาคอีสานนะครับ ซึ่งถ้าเป็นภูมิภาค อื่นๆท่านก็ปลูกได้อยู่แล้วล่ะนะครับ มี ดินภูเขานะครับ มี อากาศที่เหมาะสมนะครับ ส่วนภาคอีสานเรานะครับ คิดเชิงบวกอันดับแรกก็คือเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ภูมิภาค อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก แล้วก็ การ ที่ดินไม่ดีนะเราก็สามารถที่จะ ปรุงดิน ในการปลูก ได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะลองผิดลองถูก ก็ เรายังไม่ต้อง ลงทุนมากนะครับ ยังไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ ปลูกเฉพาะ หาประสบการณ์ไปก่อนครับ แล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ ก็จะทำให้เรา ภูมิใจในการ ปลูกทุเรียน ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ปลูกได้ยากนะครับ แต่ ถ้าเรา ลงมือทำด้วยตนเองนะครับ เราก็จะรู้ ถึงปัญหาและอุปสรรค และก็ แนวทางแก้ไข ที่จะ ทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ ถ้าเรามีใจรักแล้วก็หมั่น พิจารณา ติตองหาเหตุผล อยู่เสมอนะครับว่า ทำไม ทุเรียนถึงไม่โตนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ก็จะมี โตไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมี เป็นการเรียนรู้นะครับด้วยประสบการณ์ของตนเองอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้เราได้เรียนรู้ ทุกต้นจะมีประสบการณ์ แล้วก็จะมี ข้อแตกต่างให้ได้จดจำนะครับ คือ เราปลูกทุเรียนแล้วก็รักเหมือนลูกนะครับ ก็ดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีแมลงนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการ ป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหานะครับเมื่อเขาไม่โตนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ หรือแม้เขาไม่รอดจริงๆเราก็ปลูกใหม่ครับ จากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ปลูกจนกว่าเราจะประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เองนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับก็ขอให้กำลังใจแล้วก็คิดเชิงบวกนะครับ สามารถที่จะทำได้ เหมือนเรา ลงไปเล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า ใจเรายอมแพ้นะครับแล้วก็แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้า ใจเราสู้นะครับ โอกาสที่จะประสบผลสำเร็จก็ ย่อมที่จะมีมากกว่าที่จะแพ้นะครับ ก็ให้กำลังใจแล้วก็ ให้ท่านประสบผลสำเร็จในการปลูกทุเรียนนะครับ มีหลาย ๆ ท่านที่มีความประสงค์อยากจะปลูกแล้วก็อยากจะสู้ต่อครับ ก็เริ่มจากต้นสองต้นไปก่อนนะครับ เมื่อมีประสบการณ์ครับมีความมั่นใจค่อยขยับขยายต่อไปครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ สู้ๆครับ ใจมาก่อนนะครับ เมื่อใจรักก็จะสิ่งต่างๆ ก็จะตามมาครับ ก็จะประสบผลสำเร็จครับ นี่ก็คือทุเรียนจากอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์สู้ๆครับ